หวัดดีเด้อพี่น้อง มื้อตีสี่ตีห้าเรามาชิมคิดอยากกินเมนูปลาร้าทรงเครื่องนะคะ จะให้ดูเบิ่งว่าเครื่องเขามีอย่างแหน่มีกระชายข่าตะไคร้พริกถั่ว ตะไคร้เด้อค่ะที่เราหั่นไว้เดี๋ยวให้เบิ่งมะขามเปียกแล้วจ้ะ แล้วก็หน่อไม้ ปลาดุกที่เราล้างไว้แล้วก็มะเขือเปราะนะจ๊ะแล้วก็กะทินะคะ ถ้าเราบ่ชอบมันมากก็แล้วแต่เด้อ โอเคเดี๋ยวมาดูส่วนไอ เดี๋ยวจะเริ่มลงมือทำแล้วจ้ะ ค่อยมาดูกันไหม โอเคขั้นตอนแรกเราก็มาต้มเอ่อกะทินะคะ ต้มไปให้มันเดือด สักก่อน สามรสนะคะเปรี้ยว เค็ม หวานเอ่อปลาแรมปลาแรม อันนี้ใส่มะขามไปแล้วนะคะอันนี้กะทิกล่องประมาณกลางๆนะคะใส่ไป เพราะว่า มักปลาร้านี่เพราะว่ามัน จะนัวกว่ากัน โอเค พอน้ำเดือดแล้วนะคะกะทิเราก็ใส่น้ำตาลใส่ปลาร้าใส่หยังลงไปแล้วน้ำเดือดแล้วเราก็ค่อยใส่ปลาลงไปด้วยจ้ะ ปลาดุกที่เรา ค่อยใส่ลงไป บ่ต้องไปคนนะจ๊ะเดี๋ยวปลามันจะแตก ใส่ปลาดุกที่เราหั่นไว้ลงไปเลย ในนี้ก็จะมีพริกมีตะไคร้มีเครื่องเทศพวกนี้เราใส่โขลกๆไปก่อน รอให้ปลาสุกสักหน่อย มันจะได้หอมไปด้วยกันเลย เออ บัดนี้เราก็ใส่กะทิเติมลงไปให้น้ำมันขึ้นมาอีกจักหน่อยหางกะทิ พอมันเสร็จแล้วเราก็ ซิมเบิงให้มันได้สามรสกับตอนนี้หม้อเราก็ เดือดขึ้นเต็มที่แล้วนะคะ มีแต่เครื่องเลยโอ้พริกเยอะมากเพราะเราต้องกินพริกนะคะไม่ให้มันเลี่ยนค่ะ ค่ะ พอใส่มะเขือเสร็จมันก็เป็นอันเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะเขาเอิ้นปลาร้าทรงเครื่อง รสชาติมันก็จะเปรี้ยว รอแค่ให้มันเดือดมะเขือสุกก็เป็นว่าโอเคค่ะตอนนี้ชิมรสชาติแล้ว <coughs> ตอนนี้ก็คลิปหน้าค่อยว่ากันไหมเพราะว่า Ann เฮ็ดอีหยังแล้วค่อยมาดูกันถ้ามีเวลาก็สิได้เฮ็ดใน YouTube นะจ้าโอเคจ้าวันนี้ Ann ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีจาก Ann ชีวิตหลากหลายค่ะ สมุนไพรเต็มหม้อเลย เดี๋ยวดูตัวปลาอยู่ไหนเนาะ อันนี้นะคะปลาดุก